คราใดเมื่อจิตเรามีกำลังก็ขอให้โยมนั้นสำรวมจิตยกจิตไปไว้ที่กลางหน้าผากอยู่บ่อยๆ นะเพื่อจะทรงจิตไว้ นะเมื่อญาณมันเกิดแล้วญาณคือการหยั่งรู้ ว่ากายสังขารหยั่งรู้ว่าภัยแห่งวัฏฏะเป็นยังไงเมื่อเราเกิดมานี้ นะหามีความสุข อะไรไม่ได้เลยมีแต่ทุกข์ฝ่ายเดียวเมื่อเราเพ่งโทษอยู่อย่างนี้แล้วมันย่อมจิตนั้นย่อมเกิดจากความเบื่อหน่ายความเบื่อหน่ายมันเป็นอย่างไร นะความไม่อยากมีอยากได้ไม่อยากเกิดเป็นอะไรทั้งนั้น เรียกว่าเห็นสภาวะเป็นแต่ทุกข์อย่างเดียวอย่างนี้เมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วมันก็มีแต่ความเบื่ออย่างเดียว เมื่อมันมีความเบื่อแล้วอย่างนี้จิตมันก็จะถอดถอนอุปทานแห่งขันธ์คือความไม่อยากได้อยากมีภพชาติทั้งหลายนะมันก็ไม่บังเกิดตามอารมณ์ที่เรานั้นมีความอยากเมื่อหมดอยากแล้วอย่างนี้จิตมันก็ว่าง จากขันธ์ นะจากรูปจากนามจากความยึดมั่นถือมั่นในกายนี้ แต่เราต้องอาศัยกายนี้เพื่อจะเป็นหนทาง นะ ประคองจิตไปให้เราได้ในความปรารถนา ดังนั้นกายนี้ นะ ถ้าเมื่อเราต้องการพระนิพพานเราต้องเอากายนี้เป็นสะพานเชื่อมต่อ นะประตูของจิต ดังนั้นแล้ว นะให้เราพิจารณาย้อนไปอยู่ในกายก็คือดูกายก็คือเรียกว่าดูใจการว่าดูจิตคือทรงอารมณ์แล้วมีภาษามากระทบเมื่อรู้แล้ววางรู้ดับรู้นะแล้วก็ทรงอารมณ์ในตัวรู้ยกจิตสมเริ่มจิตไปไว้ที่กลางหน้าผากอยู่อย่างนี้วางจิตให้เป็นอุเบกขา นะทำจิตให้มันเป็นหนึ่งตั้งมั่นเมื่อจิตมันตั้งมั่นอยู่บ่อยๆนานๆแล้ว นะสมาธิมันก็บังเกิดปัญญามันบังเกิดก็พิจารณาซ้ำเข้าไปอีกในกายนี้ ละมันเข้าไปอยู่บ่อยๆ จนที่สุดถึงความ ดับของอารมณ์ไม่มีอะไรที่จะละแล้วนั่นแหละจิตมันก็จะวางของมันเองคือการวางเฉยวางอุเบกขาเฉยอยู่อย่างนั้นเรียกว่านิโรธมันก็บังเกิดการเจริญนิโรธก็ให้เพ่งรู้อยู่นั้นจนมันเกิดดับไปอย่างนี้นั่นเรียกเขาเรียกว่าความเพียร นะเกิดกระแสในความร้อน มันเพียรเผากิเลส นะเผาอารมณ์ นะเผาความยึดมั่นถือมั่นถือดีมานะทิฏฐิทั้งหลาย อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นขันติบารมีที่เราต้องฝึกนะไม่ให้จิตนั้น นะมันเกิดสุข เมื่อรู้สุขว่ามันเกิดขึ้นก็รู้ว่าสุขมันเป็นอย่างไร ก็วางจิตนั้นอีกดับอารมณ์แห่งความสุขนั้นอีกเพราะเมื่อเราไปติดในสุขอีกทุกข์มันก็จะกลับมาอีก อย่างนี้ ถ้าเมื่อเราต้องการปรารถนาเป็นไปในทางเดียวพระนิพพาน สุขแม้สุขเราก็ไม่ต้องสนใจแต่ก็ให้รู้ว่าสุขเมื่อมันสุขเกิดขึ้นเกิดความเพลินให้เรานั้นละออกจากสุขนั้น นะว่านิมิตทั้งหลายก็ดีมีความเพลิดเพลินเมื่อเราเห็นเมื่อความพอใจให้เราละกลับมาอยู่ที่กายเพ่งโทษลงไปอีกเมื่อรูปดับนามดับเวทนาดับสัญญาดับสังขารดับวิญญาณดับแล้วนั่นแหละ นะ เมื่อมันดับทุกอย่างได้ นะ เมื่อขันธ์ไม่มีตัวทุกข์ให้เกิดขึ้น ภพก็ไม่มีชาติก็ไม่มีมรณะก็ไม่มีอีกนั่นแหละเขาเรียกว่าสภาวะนิพพานมันก็จะแจ้งอยู่ในจิตเราคือมันสว่างไสวไปตามแดนโลกธาตุ สิ่งใดที่เราอยากรู้อยากเห็นก็รู้ทั้งเห็นทั้งหมด เหมือนเราลืมตามองเห็นอย่างนั้นอย่างนี้แหละเรียกว่าแจ้งสภาวะแล้วเมื่อสภาวะนั้นเกิดขึ้นให้ทรงอารมณ์ไว้อย่างนั้นไม่หลับนอนก็ดีแม้จะลืมตาก็ดีธรรม ฌานสมาธิ วิปัสสนามันบังเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เมื่อสังขารนั้นมันยังไม่ถึงกรรมวิบากในกรรมที่มันจะตัดรอนที่จะปลงอายุกายสังขารก็อาศัยธรรมอารมณ์นั่นแหละที่เกิดสภาวะนั้นขึ้นมาพิจารณาอย่างนี้ประคองจิตประคองกายประคองธรรมอยู่อย่างนี้ตลอดทุกวาราตรี เมื่อทำได้อย่างนี้แหละเมื่อถึงเวลาที่จะดับขันธ์หรือกายสังขารนี้มันต้องหมดกรรมไปอารมณ์เหล่านั้นแหละ มันจะกลับมาให้เราระลึกถึงและทรงอารมณ์นั้น นะ มันก็จะตัดเข้าพระนิพพาน นะดังนั้นถามว่านิพพานมันอยู่ที่ไหน เป็นรูปร่างอย่างไร มีสถานที่ตั้งหรือไม่ นะ อันว่าสภาวะนิพพานถ้าเข้าไปได้มันจะมีความใหญ่กว้างใหญ่ไพศาล นะ แต่คนที่จะเข้าไปได้ก็คือต้องละอัตตาตัวตนเสียทั้งหมด ต้องไม่มีตนแล้วนั่นแหละ เมื่อดับตนได้สภาวะนิพพานมันก็แจ้งเฉพาะตน นั่นเรียกว่าดับอารมณ์ในขันธ์ห้า ดังนั้นขันธ์ห้าที่เราไปยึดไปพอใจอยู่นั่นคืออะไร นั่นคือความอยากแห่งโทสะ นะ โมหะ ราคะ นี่เรียกราก คือรากเหง้าของอกุศล หรืออุปกิเลสอุปกิเลสที่ทำให้จิตเรานั้นเศร้าหมองถ้าจิตยังเศร้าหมองอยู่มันก็ยังไปไม่ได้จิตมันต้องผ่องใสแล้วยกจิตนั้นนะทรงจิตที่ผ่องใสนั้นและดูจิตนั้นนะจนเห็นจิตนั้นแม้จิตมันก็ไม่เที่ยงไม่ควรยึดนั่นแหละจิตมันดับนั่นแหละจิตมันก็จะสว่าง นะจิตมันก็จะว่าง ว่างด้วยไม่มีอารมณ์ที่จะไปปรุงแต่งอีกเมื่อไม่มีอารมณ์จะไปปรุงแต่งอีกความอยากก็ดีความกำหนัดก็ดีความใคร่ก็ดีภพชาติทั้งหลายมันก็ถูกดับลงไปอย่างนี้เรียกว่าสภาวะนิพพานมันก็บังเกิด ดังนั้นแท้ที่จริงแล้วไอ้ตัวที่ตัด ตัวที่มันเป็นอุปสรรค ต่อพระนิพพานก็คือกายสังขารนะเนื้อหนังมังสาเกสาโลมานะขาทันตาตาโจรูปนี่แหละที่เราไปติดไปพอใจไอ้ความพอใจนี่แหละมันก็ไม่ทำให้โลกให้เราหลง นะให้เราเพลินให้เกิดนันทิเราต้องละสักกายทิฏฐิแห่งความสวยความงามแห่งความพึงพอใจเมื่อไม่มีหนังเมื่อถลกแล้วใช่ตัวเราตัวเขาหรือไม่เป็นสวะว่าเป็นเราเป็นเขา แสดงว่ามันเป็นสมมุติของนามขึ้นมาเมื่อเราดับข้ามสมมุติบัญญัติสิ่งเหล่านี้ไปได้จิตก็จะเห็นจิตแต่ดวงเดียวอย่างอื่นเป็นแต่ของสภาวะว่างเป็นธาตุอากาศไป อย่างนี้ นะให้พิจารณาย้อนไปย้อนมาอย่างนี้ นะ เมื่อเราทำได้อย่างนี้แล นะ ญาณทัศนะมันก็บังเกิดขึ้น ตัวรู้ตัวปัญญามันก็บังเกิดขึ้น ปัญญามันเห็นภายในวัฏฏะภายในวัฏฏะที่เกิดขึ้นในกายเห็นว่ากายนี้อีกไม่ช้าไม่นาน มันก็ต้องตาย เราก็ต้องพลาดจากสังขารนี้ไป เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้สิ่งใดแม้จะเป็นลูกผัวลูกเมียทรัพย์สมบัติทั้งหลายไม่มีใครจะเอาไปติดตัวไปได้ นะเพราะว่าเป็นของหนัก เมื่อมันหนักแล้วเราก็ไปไม่ได้ ดังนั้นแล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่าพันธนาการเราต้องตัดบ่วงทั้งหลายทั้งปวงออก เราเกิดมาผู้เดียวต้องไปผู้เดียวนะเพราะว่ากรรมของมนุษย์ทั้งหลาย นะไม่สามารถไปแบกภาระรับกรรมกันได้กรรมผู้ใดใครทำขึ้นมาอย่างใดก็ต้องได้รับเสวยกรรมนั้น หาว่าใช่ว่ากรรมผู้นั้นเราจะต้องเสวยแทนคนอื่นเขาดังนั้นแล้วเมื่อเรามีจุดมุ่งหมายที่จะไป แต่ในขณะที่เรามีกายสังขารมีสัญญามีวิบากกรรมมีบุพกรรมเกิดมามีบิดามารดาก็ดีมีผู้มีคุณก็ดีมีแผ่นดินก็ดีมีบรรพชนก็ดีที่เรานั้นยังต้องอาศัยกายสังขารธาตุขันธ์นี้ต้องประกอบกิจตอบแทนบุญคุณเหล่านี้ก็อาศัย นะการเจริญพระกรรมฐานภาวนาจิตนี่แหละเมื่อจนจิตสงบเข้านั่นตั้งมั่นแล้วในฌานก็ดีให้เรานั้น นะทำจิตให้ตั้งมั่นสงบแล้วอธิษฐานจิตแผ่เมตตาออกไปเรียกการอุทิศบุญกุศลที่เรามีกายสังขารมีลมหายใจมีธาตุขันธ์ได้มาประพฤติปฏิบัตินะสร้างบุญสร้างกุศลบารมีก็เหตุเพราะเรามีบิดามารดา ให้ร่างกายสังขารให้ลมหายใจมีบรรพบุรุษนะให้แผ่นดินที่เราอยู่นี้เป็นการตอบแทนเท่าที่เราตอบแทนและเป็นการตอบแทนที่สูงค่าที่มนุษย์นั้นทำได้ยากเพราะมันต้องการ ต้องลงทุนด้วยจิตด้วยใจ นะการที่เราลงทุนด้วยจิตด้วยใจเขาเรียกว่าเป็นการลงทุนกุศลนั้นจากภายใน นะเมื่อมันลงทุนอย่างนี้มันจึงมีอานิสงส์มาก ดังนั้น ถ้าผู้ใดหวังปรารถนาพระนิพพานนะ ตอนนี้ในขณะที่เรามีกายสังขารอยู่ทางโลกก็ขอให้โยมนั้น นะ ละจากของโลกโลก อย่างน้อยต้องตัด นะโลกธรรมแปดให้ได้ โลกธรรมแปดไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดโลกใดสังคมใดสำนักใดที่นั่น เมื่อยังติดอยู่ในโลกอยู่ก็ไม่พ้นสรรเสริญนินทาว่าร้าย เมื่อเราข้ามสิ่งนี้ไปได้นะ อุปสรรคมันก็ไม่มีต่อไป ดังนั้นแล้ว นะขอให้เราถอน อุปาทานแห่งขันธ์ ถอนความยึดมั่น นะการถือดีอวดดี จะไม่มีในตัวเราอีก ดังนั้นอันว่าธรรมธาตุที่แท้จริง ก็มีอยู่ในกายเหล่านี้ นิพพานก็ต้องดับอยู่ในกายนี้คือดับที่ใจนี้ในความอยากในอารมณ์ทั้งหลายอารมณ์เหล่านี้แลคือวิญญาณเมื่อวิญญาณมันไม่ดับ นะมันก็ต้องมีการเกิดอยู่ร่ำไปเป็นวัฏฏะ ดังนั้นเมื่อเราจะตัดวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดเราต้องตัดที่ใจของตัวเราเมื่อเราไม่มีเชื้อในการเกิดในความอยากอุปาทานแห่งขันธ์ที่จะตุติที่จะเกิดภพเกิดภูมิ นะมันก็หมดชาติ เมื่อไม่มีชาติให้เสวยแล้ว นะนี่แหละทางที่สายที่เจ็ด ที่ว่าโยมนั้นจะต้องไม่ต้องเกิดอีก นะและไม่มี การตายเกิดขึ้นอีก หรือเรียกว่าเป็นชาติสุดท้าย ถ้าใครจะปรารถนาอย่างนั้น สิ่งการใดที่เรามี แม้ว่ากายก็ดีทรัพย์ก็ดี ให้โยมสละเสีย นะ เพราะไอ้สิ่งที่โยมมีนั่นแหละ มันทำให้โยมนั้นยึด แล้วไม่สามารถปล่อยวางได้ เช่นการฝังกบแม่ธรณี นะ เรียกการตอบแทนแผ่นดิน ตอบแทนบิดามารดา หรือเรียกว่าไม่ว่าจะทำอะไรในการใดหากไปทำไปแล้วในกุศลผลบุญในการสร้างบารมีเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวมและแผ่นดินแล้ว หากว่าทรัพย์นั้นเป็นประโยชน์ขอให้เราสละ อย่างนี้ ดังนั้นแล้ว นะ ถ้าเราต้องการนิพพาน นะ โยมต้องสร้างทานบารมีให้มันถึง ทานบารมีคืออะไร คือการอบรมบ่มจิตให้รู้จักการสละรู้จักการให้เรียกว่าการไม่ยึดมั่นถือมั่น อย่างนี้เรียกว่า ทานอันสูงสุด และอีกหนึ่งทานก็คืออภัยทาน การจะตัดวิบากวงจรแห่งกรรม ที่เรานั้นเคยไปเบียดเบียนมีอาฆาตพยาบาทกับใคร หรือใครจะมาอาฆาตพยาบาทกับเราแต่เราไม่สร้างเวรสร้างพยาบาทตอบ เราก็จะมีจิตเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแผ่เมตตาให้เขานะ ไม่พยาบาทตอบมีแต่เมตตาจิตให้เขาไปอย่างนี้ นะคือไม่ถือสาหาความแล้วอย่างนี้แล้วนะก็เรียกเป็นการตัดวงจร นะแห่งกรรม อย่างนี้ เมื่อมันไม่มีอุปสรรคอย่างนี้แล้ว ที่เหลือก็คือ นะ ขันธ์ธรรมานของเราอย่างเดียวก็คือเวทนาคือทุกข์ในกาย นั่นแหละที่เราจะต้องข้ามมันไป เมื่อเราข้ามนิวรณ์แห่งความง่วงแห่งเวทนา แห่งความหดหู่ใจความลังเลสงสัยทั้งหลายหากเรามีจิตมั่นตั้งมั่นในพระกระแสพระนิพพานอย่างน้อยมันต้องกำเนิดเกิดขึ้นก่อนคือพระโสดาบัน พระโสดาบันของอารมณ์พระโสดาบันเรามีจิตตั้งมั่นมุ่งมั่น นะต่อพระรัตนตรัย นะไม่สงสัยสิ่งใดในครูบาอาจารย์ในคำสั่งสอน นะ ของพระพุทธองค์ท่านแล้ว มีศีลตั้งมั่นบริสุทธิ์อย่างนี้ ในกระแสพระนิพพานมันก็บังเกิดขึ้น เมื่อมันมีพื้นฐานอย่างนี้ ก็เรียกว่ามีต้นทุน นะ เมื่อโยมปฏิบัติไปปฏิบัติไป มันก็จะละออกจากเรือนไปได้เพราะว่าต่อไปไม่ว่าเรือนใครนะ ก็ต้องมีความ หายนะเกิดขึ้นมีความวิปโยคคือความพลัดพรากเขาเรียกว่า นะเรือนมันกำลังจะไฟไหม้ ดังนั้นเมื่อเรารู้ตัวก่อน ถอนออกมาก่อน อย่างนี้แหละ นะก็เรียกว่าเป็นผู้มีปัญญาเรียกว่าญาณ เห็นล่วงหน้า คำว่าเรือนจะไฟไหม้ก็เรียกว่าการมีคู่มีครองเรือน อย่างนี้ ดังนั้นถ้าผู้ใดปรารถนา นะ ที่จะไม่กลับมาเกิดอีก นะ หรือยังไม่เข้าถึงในสภาวะนิพพานที่แท้จริง อย่างน้อยจิตโยมนั้นก็ยังเป็นเทพเทวดา เมื่อพระศรีอริยเมตไตร นะมาอุบัติเกิดขึ้น ก็อาจจะได้ฟังธรรมท่าน และบรรลุธรรมเข้าพระนิพพานไปได้ง่าย อย่างนี้แลดังนั้นถ้าโยมปรารถนาอย่างจริงจัง ขอให้โยม พิจารณาก่อนนอนก่อนตื่นนอน ทุกขณะจิตเมื่อโยมระลึกได้ นะคือการปลงสังขาร นะปลงสังเวชในกาย ละสักกายทิฏฐิละอัตตาตัวตน มีความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ว่าสัตว์เด็กผู้ใหญ่ชรา และต่อพระรัตนตรัยคือการ สวดมนต์ภาวนาจิต การสวดมนต์ไม่ได้ให้อ้อนวอนขอสิ่งใดแต่การสวดมนต์นั่นแหละ คือการภาวนาจิตอบรมบ่มจิตขับไล่สิ่งอัปมงคล ขับไล่สิ่งที่ไม่ดี ขับไล่นิวรณ์ ขับไล่ อำนาจของคุณลมคุณไสย ที่เราตก นะเป็นทาสมันมาเนิ่นนาน อย่างนี้แหละ ดังนั้น ถ้าโยมตั้งมั่น มีความเพียรปรารถนา นะมุ่งตรงต่อพระรัตนตรัยแล้วนะ ก็จงสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้น ในพระพุทธศาสนานี้คือฝังกบแม่ธรณีเช่นว่าเรามาอุทิศกายสังขารเจริญภาวนาจิตเจริญปัญญา นะเมื่อจิตสงบตั้งมั่น ก็อธิษฐานบารมีต่อแม่พระธรณีให้มาเป็นทิพยานขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วในทานศีลภาวนาที่ข้าพเจ้าได้อบรมบ่มจิตนี้ขอสำเร็จประโยชน์กับดวงจิตวิญญาณทั้งหลายทุกสรรพสิ่งดวงวิญญาณไม่ว่าจะอยู่ภพน้อยใหญ่ทั้งหลาย มาขอได้มารับโมทนาในบุญกุศล อดีตแห่งเจ้ากรรมนายเวร ทางใดทางหนึ่งที่เราเคยล่วงเกินกระทำมาข้าพเจ้าขออโหสิกรรม ในกรรมนั้น หากผู้ใดที่ยังมีบุพกรรมมีบุญวาสนา ที่จะมาพึงได้รับบุญกุศลกับข้าพเจ้าก็ขอน้อมบุญกุศลนี้สำเร็จประโยชน์ต่อดวงจิตวิญญาณทั้งหลายขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยจงเป็นนำแสงสว่างให้ดวงจิตวิญญาณทั้งหลายที่ยังตกทุกข์อยู่ในภายในวัฏสงสารนี้จงได้รับบุญกุศล นำทางให้พ้นจากภัยนี้จอบก็เข้าสู่พระนิพพาน อย่างนี้เมื่อโยมอธิษฐานได้แบบนี้อยู่บ่อยก็เรียกว่าเป็นการตัดวิบากกรรมอย่างหนึ่ง นะตัดอุปสรรค นะ อย่างนี้